สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคาเฟ่มาแนะนำอีกแล้วค่ะ คาเฟ่นี้นะคะ จะอยู่หลังเซเว่นวัดเวียงค่ะ ขี่เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลย
轻轻贴近你的耳朵，
เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ
嘿呦，情话永远不嫌太多，
ตรงนี้จะเป็นด้านบนของร้านค่ะมีโต๊ะให้นั่งเล่นด้วย
对你说。
แล้วก็ข้างในจะเป็นที่สั่งเครื่องดื่มนะคะ แล้วที่นี่ก็จะมีขนมปังปิ้งด้วยค่ะ
二给你好的，数到三，永远爱你一个。四不会犯错，
มุมในร้านนะคะก็จะมี
五不会啰嗦，
ที่ให้นั่งเล่นประมาณ 2-3 ที่ค่ะมองออกไปจะมุมดีมากๆเลย
每天为你打call，哭哭也不错。轻轻贴近你的耳朵，撒
ส่วนโซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นด้านล่างค่ะ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งเล่น1ตัว แล้วก็มีชิงช้า บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบายมากค่ะ
打开你的爱情手册，就在此刻，为你唱的专属情歌，要记得。
ถึงที่นี่นะคะจะเป็นคาเฟ่เล็กๆ แต่ว่าบรรยากาศนี่กินใจสุดๆไปเลยบรรยากาศดีมากๆ แวะมานั่งเล่นกันได้นะคะ
哒哒哒呜。